วันนี้ผมอยู่ที่สวนผักเป็นการปลูกไฮโดรโปนิกส์สร้างรายได้นะครับพี่ท็อปปลูกมาเราจะปีละ
จะเข้าห้าปีแล้วครับอยู่สวนแม่ระดาเฮ็ดแบบถูกต้องมีมาตรฐาน จี เอ พี ควบคุมสารเคมีได้ปลูกผักทั้งหมดหกสิบโต๊ะมีหลักๆสามสายพันธุ์มีกรีนโอ๊กมีฟินเลย์มีคอสปลูกระบบน้ำบ้านเฮาเอิ้นระบบน้ำเนาะหรือว่าระบบทางเพิ่นเอิ้นผักไฮโดรโปนิก
ครับ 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 แบบนี้มันดีกว่าระบบอื่นอย่างไรพี่ท็อป
ระบบนี่ใช้คนน้อยระบบน้ำตื้นเนี่ยมันจะไม่มีถ้วยปลูกดึงขึ้นมาเอาใบเสียออกแล้วก็ม้วนรากหน่อยนึงแล้วก็บีบน้ำออกปึ๊บแค่นี้แล้วก็แพ็ค
อืม นี่ถอยเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมครับสลัดกรีนโอ๊กเริ่มปลูกผักสลัดขั้นตอนแรกที่ยัง
เพาะเมล็ดผักลงใส่แผ่นฟองน้ำ
ครับ ให้โดนเนี่ยก็ต้องเพาะใส่ยาสีเท่านั้นนะครับ
เนี่ยนี่ครับผมก็จะแกะมันจะมีช่องไฟช่องมันนะครับนี่
อ๋อครับนี่
นี่นะครับนี่ต้นผักสลัดหนึ่งต้นครับนี่ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวห้องเสียวนี้ไปปลูกลงในรางน้ำหรือว่าโต๊ะนะครับ
พอได้มาเนี่ยเขามาใส่หลุมเนี่ยครับนี่วางปุ๊บ
นี่ปลูกเสร็จแล้ว
ประมาณสักสามมื้อค่อยไปใส่ปุ๋ยมันน้ำหนึ่งลิตรต่อปุ๋ย A ห้า ซี ซี ปุ๋ย B ห้า ซี ซี อยู่ที่ประมาณนี้
เราเห็นอะไรมันหวานท่านนี่
หลักๆเลยครับที่ใส่อยู่เป็นฮอร์โมนนมสดเอ็มร้อยนะผงชูรสแน่
อืมนัวเลย
เนาะ
<laughs> แต่ผู้ใดมาซื้อหรือเฮาไปขายใส่
เป็น อ๋อผมขายออนไลน์เลยครับ
มือหนึ่งเฮาต้องเก็บรายปานใดครับพี่ท็อป
เอาเก็บประมาณโต๊ะแบบนี้แหละสองโต๊ะตีรวมๆแล้วประมาณสี่สิบถุงสี่สิบถุงประมาณร้อยยี่สิบโลถุงละสองร้อยสิบบาท
เป็นเงินจักบาทพี่
ประมาณ แปดพัน นี่แหละค่าเป็นเดือนเนี่ยก็ยืนพื้นอยู่ประมาณเก้าหมื่นแสนนี่แหละประมาณนี้ครับหากลบเรียบร้อย
ว้าว ครับ ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนผักนะครับเป็นการปลูกไฮโดรโปนิกส์สร้างรายได้นะครับที่เห็นอยู่ทางหลังนี่ก็คือผักสลัดหกสิบกว่าโต๊ะนะครับพื้นที่ประมาณเกือบสองไร่นะครับเนาะโดยวันนี้อยู่กับเจ้าของสวนครับโดยจะพาไปสอบถามว่าเพิ่นมีวิธีการปลูกอย่างไรหรือว่ามีเทคนิคการปลูกอย่างไรเนาะครับเนาะไปดูกันครับอ่ะพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
เอาแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักนะ
สวัสดีครับ ครับผมผมท็อปนะครับผมอ่าเป็นตัวแทนของคุณแม่ระดาฟาร์มผักไฮโดรโปนิกนะครับวันนี้ไอ้ไซเรามาเยี่ยมไม้ใส่นอกครับไอ้
ครับมาจากขอนแก่น
มาจากขอนแก่นโอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ครับ เดี๋ยวนี้ถ้าท่านผู้ชมนะครับมาพาชมแปลงของแม่
ระดา
รัตดาขอความรู้ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ครับ ครับผม
นะครับ
นี่ตอนนี้กำลังเก็บผักครับที่ไปส่งลูกค้าที่ไปส่งลูกค้าแรงนี่แหละครับนี่นี่เป็นผัก
อ่า ผักนี่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นผักกินโลกไอ้ผักกินโลกปลูกกันปลูกระบบน้ำบ้านเฮาเอิ้นระบบน้ำเนาะหรือว่าระบบทางเพิ่นเอิ้นอ่าระบบไฮโดรโปนิกผักไฮโดรโปนิกนะครับผมนี่กำลังเก็บผักที่ไปส่งลูกค้าแม่ค้าสลัดโล
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
บอกว่า
อันนี้เขาเรียกว่าการปลูกแบบใดครับพี่ท็อปเนี่ย
ผักไฮโดรโปนิก
ไฮโดรโปนิก
ไฮโดรโปนิกระบบน้ำตื้น
ระบบน้ำตื้น
ก็ เนี่ยครับผมระบบน้ำตื้น
มันมีหลายระบบบ่
มีหลายระบบไปมีระบบน้ำมีปลูกกล้องเนาะทั่วไปปลูกน้ำเลิกแล้วก็ปลูกน้ำตื้นนี่ก็เป็นระบบน้ำตื้นครับที่ปลูกกัน
ครับ อืม
อยู่บ้านเอาลองมาปลูกเบิ่งครับอ้ายเพื่อ
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ อันนี้เป็นของอันที่
อืม มีสามระบบนะครับท่านผู้ชม
ที่สามระบบแม่นครับ แต่ว่าอันนี้
แบบแบบกล้องว่าหนึ่ง
แบบกล่องอันนึงแม่นแบบ
อ่า แล้วก็แบบน้ำลึก
แบบน้ำเลิกแล้วก็แบบน้ำตื้น
น้ำตื้น
แม่นครับ นี่คือเป็นระบบน้ำตื้น
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าไฮโดรโปนิก
ไฮโดรโปนิกเหมือนกัน
น้ำตื้น
ชื่อเหมือนกันแต่คนละระบบ
อ๋อ ครับ แบบนี้มันดีกว่าระบบอื่นอย่างไรพี่ท็อป
อันนี้ตัวนี้ระบบนี่ใส่คนหน่อย
ครับ
ซึ่งในการปลูกเนี่ยของเขาเนี่ย สังเกตเห็นว่าระบบน้ำตื้นเนี่ยมันจะไม่มีถ้วยปลูก
อืม
เนี่ยจะไม่
อ่าใส่กรอกทางนั้นครับ
นะ มันจะไม่มีจะไม่มีถ้วยปลูกนี่ครับ
อ๋อไม่ได้ใส่ถ้วยอ๋อเหมือน
ไม่ใส่ถ้วยปลูก
เมืองบางหม่องมันสิเป็นเป็น
อ่ามีถ้วยปลูกเนี่ย
ถ้วยอันเจาะหูข้างในเนาะ
แม่นครับมีถ้วยปลูกอันนี้ว่าต้องมีถ้วยปลูกกันปะ
ถ้วยแบบข้าวปัก อ่าแล้วมัน
เขาแค่ดึงขึ้นมาแล้วก็เอาใบออกนี่
ครับ
เอาใบออกประมาณนี้
เราดีต่างกันจั่งใดระหว่างอันมีถ้วยกับบ่มีถ้วยเนี่ย อันนี้ผมบ่รู้เนาะ
มันใส่คนเอาถ้วยใส่หลายขั้นตอนพุ่นครับ
อ๋อ
มันเริ่มจากขั้นตอนการปลูกเลยครับ
ครับ เอาออกก็ต้องเอาออกง่ายอีก
หนึ่ง เอาออกยากล้างถ้วยอีกยากอีก อันนี้เขาดึงขึ้นมาเอาใบเอาใบเสียออก
อืม ครับ
แล้วก็ม้วนรากหน่อยนึง แล้วก็บีบน้ำออกปึ๊บแค่นี้แล้วก็แพ็ค
อืม นี่ขอดูครับ
นี่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับง่ายๆ
สลัดกรีนโอ๊กอ่า
หลักกิโล เนี่ยครับพร้อมพร้อม
ประมาณจะจะขีดนะพี่ใช่ไหม
ประมาณขีดกว่าถึงสองขีด
โอ้
มานี่ครับ นี่ครับนี่แพ็ค
ครับนะ
เนี่ยครับนี่จะแพ็คไปส่งลูกค้านี่ครับ
ครับปลูกโลนมาได้พี่ท็อปจังสิเก็บได้
คนหลาย นี่อยู่ที่ประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าวัน อันนี้ประมาณสี่สิบสามมื้อครับ
ครับ
เนี่ยดึงขึ้นมาปุ๊บเอาใบออกแค่นั้นนะครับ
อืมอืม
ก็ได้ใส่คนหน่อยนี่ครับเพื่อเป็นข้อดีของการปลูก
ผม
ระบบน้ำตื้น
อืมบัดนี้นะทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่ประมาณจักแปลงหรือว่าจักเขาเอิ้นอิหยัง
อ้าวโต๊ะโต๊ะ
จักโต๊ะอ๋อจักโต๊ะครับ
อยู่สวนแม่ระดาปลูกผักทั้งหมดหกสิบโต๊ะครับ
อันนี้บ่ครับหกสิบโต๊ะ
แม่นครับ หกสิบโต๊ะครับ
มี
มี
ผักจากสายพันธุ์อยู่นี่ครับ
มีหลักๆสามสายพันธุ์มีกรีนโอ๊กมีฟินเลย์มีคอสครับสามสายพันธุ์
ครับ อ่า สามสายพันธุ์หลักๆ แต่ว่าก็มีเรดโอ๊กมาเห็นข้างนี้เนาะ
แม่น มีเรื่องนิดหน่อย
อันนี้เป็นทดลองปลูกว่ะจังได
ทดลองปลูกครับทดลองปลูก
อ่ะเราสิไปท็อปภาพไปเบิ่งตั้ง
ครับ
อ่าทุกชนิดแล้วกัน
ได้ได้ครับได้ครับ
อันใดก่อนครับ
ได้ครับ อ่า นี่ก็แนะนำนี่เลยครับกรีนโอ๊กก่อนแล้วกัน
อ่ะกินโอ๊กก่อน
ครับ ซึ่งอ่ากรีนโอ๊กของเขาเนี่ย ลูกค้าเนี่ยที่ปลูกเนี่ยคือลูกค้าส่วนมากจะเอาไปเฮ็ดสลัดโรลโรลสลัดจะเป็นเบอร์หนึ่งในการต้องการของผักสลัด
ครับ อืม
จะเป็นกรีนโอ๊ก
อ่าบอกไงคืออันนี้ขายดีที่สุด
ถูกถูกต้อง
ในสวนเฮาเนาะ
ถูกต้องจะเป็นอ่าขายดีสุดเพราะว่าตลาดต้องการหลายหนึ่งแม่ค้าสลัดโรลสองอ่าทั้งโรงงานอุตสาหกรรมก็ใส่คือกันครับ
ครับ กรีนโอ๊ก ครับ อืม
เป็นกรีนโอ๊ก
ครับ
นี่คือจะเป็น
เพราะว่าเป็นผักสำหรับผมกับผมกับว่ามันเป็นผักที่กินง่าย
แม่นเป็นผักที่กินง่าย
แล้วก็ถ้าคิดพอว่าสลัดนี่คืออันนี้แหละคือคำว่าสลัด
แม่นครับนี่ครับ
ครับ
แล้วก็ต่อไปครับจะเป็นทางคอร์ดเมืองทัพพีก็ได้ครับ
คอด
ครับ
อ่ะเดินมาครับทางนี้
ครับต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น สลัดคอสครับ แต่ว่าพวกสลัดคอสเนี่ย มันจะอยู่ในตระกูลพวกผักกาด
อืม
ผักกาดพวกพวกคล้ายๆคะน้าอย่างไปสิแหละแต่ว่าคันจะเฮามาเอิ้นแบบสลัดคอสเนาะ
ครับ ครับ
ตัวเนี้ยถ้าทั่วไปแล้วเนี่ยจะเอาไปกินเมี่ยง
อืม
กินกับพวกเนี่ยปลาเผา
ครับ
อ่าเมี่ยงปลาทูกินกับพวกซีฟู้ดนี่จะอร่อยมากๆเลย
อันนี้ประมาณจักมื้อแล้วนี่
อันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบจะสามสิบมื้อนะยี่สิบแปดถึงสามสิบประมาณนี้ครับผมเพราะว่าผักหน้าหนาวมันใหญ่เร็วเนาะ
สามสิบอ๋อ ครับ ครับ
หน่อยหนึ่งครับ เพราะว่า ทั้งอุตสาหกรรมเนี่ย ผักสลัดคอสเนี่ยจะไปเฮ็ดพวก เขาเห็นในอ่าแฮมเบอร์เกอร์ป่ะครับ
ครับ
ที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยตัวนี้แหละ
อ๋อ
นี่คือผักที่อยู่ในผักที่อยู่ในอ่าพวกแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าแซนด์วิชต่างๆนี่จะเป็นผัก
ครับ ครับ
สลัดคอสคือชุดนี้
อืม
ครับขนาด
อันนี้ถือว่าเป็นลำดับที่เท่าใดที่ขายดี
อันนี้เป็นลำดับที่สอง
สอง
ครับลำดับที่สอง
รองจากไอ้
กินโอ๊ก
กรีนโอ๊กเนาะ
ใช่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยคือ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเพราะว่าลูกค้าเอาไปกินกับ
อืม
เมี่ยงปลาเผาอย่างต่างๆครับจะเป็นลักษณะไปประมาณนี้
ปลาเผา อืม ครับ อืม ที่สาม
ที่สามจะเป็นฟินเล่ตัวพี่ครับ
กินเล อันยองๆไงเนาะ
อันยองๆนี่แหละ
<laughs> คือกันบ่ครับนี่ มันคือบ่คือกันคือจั่งใด
คนละสายพันธุ์ครับคนละสายพันธุ์แต่เหมือนกัน
อ๋อ มี มีฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฝั่งนี้
ครับ งานคนละสายพันธุ์เฉย
ซุมนี้สิบ่ค่อยเข้ากลุ่มเนาะ
งานตัวนี้นะถ้ารสชาติมันเนี่ย เทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือผักกาดแก้วนะครับ
อ๋อ
เนี่ยผักกาดแก้วซึ่ง ผักชุดนี้เนี่ยมันจะกรอบมากๆเลย
ครับ
เนี่ย
อืม
เพราะว่ามันจะมี นี่ครับลักษณะของผักแต่ว่าถ้าเขาเอาอีหลีนี่ถ้าผู้ใดติดผักอีหลีนี่คือผักฟินเลียเนี่ยคืออร่อย
ครับ
ที่สุดเลยครับ ประมาณนี้
มันกรอบเนาะอันนี้เนาะ
มันจะกรอบคล้ายๆผักกาดแก้ว
ครับ
ผักกาดแก้วบ้านเราเลยครับ
อืม
ครับ
นี่ไง
นี่ครับ
จั่งซี้ จักโลนี่พี่ เออเพิ่นจักขีดนี่
ประมาณขีดกว่าๆสองขีดครับประมาณนี้
ส่ำกันแล้วเนาะอ๋อ ครับ แล้วอันนั้นล่ะครับเฮ็ดคือหยัง
ฟินเล่กันแต่คนละสายพันธุ์พันธุ์ไทย
ครับ นี่พันธุ์อิหยังครับนี่
อันนี้ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ออสเตรเลีย
เอา คือบ่ปลูกคือกันหรือว่าจั่งใดคือเลือกปลูกสองอัน
อ่าทั่วทั่วไปทั่วไปจะนิยมตัวพี่
อ๋อ อ่า ขายนำตลาด
ทั่วไปจะนิยมตัวนี้มากกว่า
ครับ
อันนี้เพราะว่าทำไมถึง ลูกค้านิยมตัวนั้นมากกว่าถ้าทั่วไป ตลาดที่ว่าน้ำตลาดคลองถมบ้านเฮานะ
ครับ
หนึ่งมันบ่ฮอ
อืม
อันนี้มันจะรัด
ครับ
ถ้าตัวนี้มันจะรัดกว่า ซึ่งทางลูกค้าเนี่ย มันมันค่อนข้างที่จะหนัก หนักกว่าตัวพี่
อืม ครับ
เหมือนกับว่าเขาเอาออก ไปยากอย่างประมาณนี้แหละครับความหมายของมัน
ครับ อืม
แต่ว่าบอกว่าสวยกันบอกรสชาติเดียวกัน <laughs> ไม่ต่างกัน
ครับ รสชาติคือกัน
รสชาติกันแต่ว่าคนละรูปทรง
ครับ อ่า ทีนี้ระหว่างอันหนึ่ง อันสอง อันสามนี่ครับ สมมุติตีเปอร์เซ็นต์นะพี่ท็อป
อืม ครับ
อันนั้นจักเปอร์เซ็นต์
อันนี้ประมาณหกสิบ
ไอ้ green cos
แม่นหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบ
ถ้าตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับแล้วอันที่สองล่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันที่สองนี่จะอยู่ที่ประมาณสามสิบ
สามสิบ
มันจะเป็นอันนี้ประมาณสิบ เพราะว่าตัวนี้มันบ่ต้องอีหยังมากมายไหมครับ
อืม
ที่ผมเห็นน่ะ
ครับ
แค่เอาไปแปะใส่จานซื่อๆ
อ๋อไปแต่งหน้า
ไปแต่งหน้าจานซื่อๆแค่ประมาณนี้ครับ แล้วก็
อันนี้คือกรณีขายส่งกันโรงงานแม่นบ่ครับหรือว่าจั่งใดหรือว่าทั้งหมดเลย
อ๋อถ้าขายส่งโรงงานอีกแบบหนึ่งเลย อ่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบกินโอ๊กสี่สิบแล้วก็อันนั้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
กลับกันเลยกับตลาดทั่วไป
คนละแบบเลย
คนละแบบเนี่ย
ครับ
ความต้องการคนละอันกันเลย เพราะว่ากินโอ๊กเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ใส่หลาย
อืม
อืม แต่ว่าจะใส่พวกฟินเลกับคอร์นเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่าถ้าเป็นทั่วไปอ่ะ
ครับ
ตลาดทั่วไปที่เขาอันนี้จะใส่พวกกินโอ๊กหลาย
อืมอืมครับ
ประมาณนี้
เห็นมีทางพู้นอีก
มีทางผลส่วนมากจะมีแต่ฟินเลนะครับ ที่ปลูกไป
ครับแล้วเอ่อพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะพอดีผักอ้ายเลางาม
แปด อ่ะยางเบิ่งเรื่อยๆครับ
ก็เลยอยากพาย่างไปเบิ่งมาในส่วนทางนี้อันบักใหญ่เลยครับทีนี้
<laughs> ครับ อันนี้เป็นผักกรีนโอ๊ก
ครับ
สายพันธุ์แอดเมีย ซึ่งเป็นแปลงทดลอง
อ๋อ มันคืออันใหญ่แหละพี่
ซึ่ง แม่นเพราะว่า
มันพอเก็บไปเนี่ย
เพราะตามจริงพอแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันใหญ่ได้อีกกว่านี้
อ๋อ
เพราะว่าปีเนี้ยผมจะลองมึงว่าผักสลัดกรีนโอ๊กเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาเว้นระยะอยู่ที่ประมาณ ถ้าผมตีเนาะหกสิบหรือว่าห้าสิบอะไรประมาณนี้มันจะถึงสองกิโลหรือเปล่า
ครับ
เฉพาะต้นหนึ่ง
ครับ
จะประมาณนี้
แล้วเราปล่อยให้มันใหญ่ๆจั่งซี้มันเสียรสชาติบ่รึรสชาติมันคือเก่าอยู่
รสชาติอาจจะเปลี่ยน
ครับ
แต่ว่าผมต้องการว่าไอ้ฟอร์มของผักเนี่ย มันจะเป็นพุ่มบ่หรือว่ามันจะถอนยอดขึ้น
อืม เป็นการทดลองนะครับท่านผู้ชม
เป็นการทดลองแม่นครับ
อันบักใหญ่เลยเดะนี่
แม่นครับ
มันกวาดได้นี่
<laughs> เป็นการทดลอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณต้นละหนึ่งกิโลแล้ว
เออ ครับ
เนี่ยต้นละหนึ่งกิโลแล้วครับ ถ้าถ้าตัดรากออกก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก อ่าเจ็ดขีด
ครับ
หกขีดเจ็ดขีดได้
อืม
แค่จะประมาณนี้ แต่ว่าก็เป็นที่น่าพอใจแล้วครับส่วนมาก
ครับ
<laughs> แต่บอกว่าขายบ่บ่ทันได้ขายครับ ตัวนี้คือเป็นแปลงทดลองของผมไปสำหรับ
อืม
เบิ่ง
ครับ
ครับ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยผักมันค่อนข้างที่จะสวยแน่จักหน่อย
ครับผม
ที่ประมาณนี้
พี่นี่พี่ท็อปปลูกมาแล้วจักปีล่ะ
จะเข้าห้าปีแล้วครับ
ปีที่ห้า
ใช่ครับปีที่ห้าปีนี้จะเป็นปีที่ห้าแล้ว
อ๋อ
อยู่ที่สวนเรามีอ่าผ่านการตรวจสอบ จี พีมีมาตรฐาน
ครับ
จี พี อยู่แล้ว
คือเฮ็ดแบบถูกต้องเลย
แม่นครับ มีเฮ็ดแบบถูกต้อง มีมาตรฐาน จี พี ควบคุมสารเคมีได้
ครับ
ครับ ได้ใบรับประกัน ยังน่าจะจะเข้ารอบที่สี่แล้ว จะเข้ารอบที่ที่สามนี้แล้วครับ
ครับผมก็คือต่อทุกปีบ่หรือจั่งใด
ครับ สองปีเที่ยครับ
สองปีเทื่อครับผม
ครับสองปีเที่ยหนึ่งครับมันจะเป็น
อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชม
ครับ
มาเริ่มปลูกผักสลัดถ้าอยากปลูกคือพี่ท็อปเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องเริ่มจากจั่งใดเนาะครับเนาะพี่ท็อปพาไปเบิ่งตั้งแต่กระบวนการแรกเลยได้บ่
ได้ได้ครับได้ครับอาจจะไปเบิ่ง
ไป ขั้นตอนแรกคือหยัง
ขั้นตอนแรกอ่าเดี๋ยวที่พาไปเบิ่งมันต้องเอาเพาะเมล็ดผัก
อ๋อ
ลงใส่แผ่นโฟม แผ่นฟองน้ำของเราครับ
ครับ อ่ะไปดูกันครับ
นะครับผม ครับนี่อ่า
อันนี้ขั้นตอนการเพาะเมล็ด
ขั้นตอนการเพาะเมล็ดแม่นครับ อันนี้เพาะเพาะเมล็ดนี่เขาจะเขาจะเพาะเมล็ดหนึ่งเมล็ดเนี่ยใส่แผ่นโฟมเนี่ยแผ่นฟองน้ำแผ่นแผ่นฟองน้ำเนาะ
อ๋อ ครับ อืม
เห็นว่าจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นช่องไฟช่องมันเยอะ
การเฮ็ดไฮโดรนี่ก็ต้องเพาะใส่จั่งซี้เท่านั้นแม่นบ่ครับ
แม่น
เราเพาะใส่ดินได้บ่
ได้คือกัน แต่ก็ต้องไปล้าง แล้วก็เอาไปห่อใส่ฟองน้ำคือเก่า
<laughs> สุดท้ายเราเอาใส่ฟองน้ำแล้วครับดีสุดละ
ใส่ฟองน้ำแม่นดีสุด
อืม
ใหญ่เร็วครับ
ครับ อันนี้จักมื้อนี่ครับนี่จั่งซี้
อันนี้สิบสองครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
เพาะจักมื้อก่อพี่พี่ท็อปว่า
ไม่เกินสิบห้า
อืมครับ
ไม่เกินสิบห้าควรจะเอาไปลงแปลงใหญ่
ตอนตอนตอนเราลงนี่เราลงสุดหลุมบ่นี่หรือจั่งใด
ลงทุกลงครับ
มันคือบ่เกิดสุดหลุมอีก
แม่นนี่แหละครับคือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการปลูก
อ๋อ
ครับ เพราะว่าเมล็ดเขาใช้เมล็ด
ครับทั่วไปแล้วเนาะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เขาใช้เมล็ดทั่วไปครับ
ครับ
เมล็ดเปื่อยจะไม่เกินร้อย
ในน้ำต้องใส่หยังบ่พี่ท็อป
บ่ครับผม
อืม
ไม่น้ำบ่ได้ใส่หยังนอกจากว่าเอาปลามาเลี้ยง
ครับ อืม
ให้มันกินแมง
แมงงองแงงเนาะ
งองแงง
<laughs> ครับ
บ่ได้หยัง
อ่าที่นี่ก็สิเอาไปปลูกบ่ที่นี่หลังจากได้แล้วครับ
แม่นครับ ได้พอได้แล้วปุ๊บเนี่ยก็สิเอาไปปลูกเพราะว่าผมปลูกไปแล้วบางส่วนเดี๋ยวสิเอาไปเบิ่งว่าเราตอนที่เราเอาไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
มันเป็นแบบจั่งซี้
แกะไปละติ
ซึ่ง นี่ครับ ผมก็จะแกะมันจะมีช่องไผช่องมันนะครับนี่แกะประมาณนี้
อ๋อแกะไปตามคลองมันนี่ล่ะติ
ครับแกะไปตามช่องมันจั่งซี้
ครับนี
นี่นะครับนี่คือต้นผัก่สลัดหนึ่งต้นครับ
ไอ้ต้นนี้ครับเนี่ย
อ่าฟิลเล่
เป็นเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวห้องเสียวนี่ไปปลูกลงใน
นี่ครับ แม่น
รางน้ำหรือว่าโต๊ะนะครับไปไปดูครับคิดว่าปลูกก็แม่นหรอ
ครับ <laughs> เอามาวางครับไปวาง
เอาไปบ้าง
นี่ครับ ผมเนี่ยเอามา
หลังจากอะไรมาก็สิเอามาใส่อัน
เพราะ แม่นครับ
อ๋อ
เพราะอันเพราะ
เอามาใส่หลุมเนี่ยติ
พอได้มาเนี่ยเขามาใส่หลุมเนี่ยครับนี่วางปุ๊บลง
มาซื้อเนี่ยครับนี่ปลูกเสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วครับ
อืมครับ
มีแค่นี้ วิธีการปลูก
อ๋อคือบ่มีน้ำบ่นี่พี่
น้ำมันจะวนวน
ครับ
มันจะโดดขึ้นแล้วก็วนลงแค่นี้
คือมีอยู่
น้ำไม่น้อยเดียวครับ เป็นระบบน้ำตื้นน้ำมันจะ
อ๋อ น้ำตื้นนะคำว่าน้ำตื้นน่ะคือในนี่สิบ่ค่อยน้ำ
แม่นน้ำมันสิบ่ตีหลาย
น้ำสิบ่ลอยปานใด
เพราะว่าเราตั้งแปลงเอียงเนี่ยครับ
ครับ
เอียงต่างกันอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนอะ
อืม
ตั้งจากข้างบนลงข้างล่างครับ
ครับ
ประมาณนี้
ที่นี่ให้ปุ๋ยไปเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยครับเพราะว่าเพิ่งปลูกต้องต้องเว้นไว้ก่อน
ครับ
ให้มันถ้าบ้านเราเนี่ยก็คือ ให้มันติดก่อน
อืมให้มันฟื้น
จักสามมื้อ แม่นให้มันฟื้นก่อนจักสามมื้อ
ครับ ย้ายหม้องมาใหม่ทันได้ชิน
ค่อยไปใส่ปุ๋ย <laughs> ชิ้นถูก
<laughs>
เพราะว่าราก รากผักมันช้ำอยู่ ประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ
มันประมาณสักสามมื้อค่อยไปใส่ปุ๋ยมัน
ครับ
บ่ บ่ต้องไปฟ้าวมัน เพราะว่าถ้าเราใส่เร็วเดี๋ยวมันจะรากมันจะเสียครับ
ครับครับ
ประมาณนี้
ใส่ใส่จั่งใดครับนี่ใส่ปุ๋ยมันใส่ในน้ำนี่บ่
นี่เราก็ใส่ แม่นใส่น้ำนี่แหละครับผม
อ๋อ เอาเอาลองผัดไฟลองเบิ่ง
น้ำของเราเนี่ยอยู่ใน อยู่ในบ่อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยลิตรนี่แหละครับเต็มที่ ถ้าอัตราจริงๆในการใส่ก็คือน้ำหนึ่งลิตรต่อปุ๋ยห้าซีซี ปุ๋ย A ห้าซีซี ปุ๋ย B ห้าซีซี อยู่ที่ประมาณนี้
ครับก็คือหม้องผสมมาอยู่ในนี้
มองผสมกันอยู่นี่
ใส่ปุ๋ยใส่นี่เลย
แม่นครับ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยจนน้ำมันลด เราเติมน้ำเข้าไปใหม่
อืมเติมไง
สมมุติว่าเราเติมเข้าไปลิตรหนึ่ง เราก็เติมปุ๋ยเข้าไปห้าซีซีจั่งซี้นะครับ ประมาณนี้ครับ
อ๋อครับง่ายๆหลักการง่ายๆ
หลักการง่ายๆครับ
ปรับให้มันเป็นที่ต้องการของเราของทางสวน
แม่นครับ แม่น คืออันใดที่มันง่ายที่ประหยัดที่สุด รางปลูก ปกติแล้วจะเป็นราคาอยู่ รางตัวเนี้ยจะอยู่ที่หกเมตร
อืม
ก็มาต่อกันเป็นสิบสองเมตร
อืมอ๋อ
เพื่อที่
ทางพุ่นเท่านี้สิบสอง
แม่นครับ เพื่อที่จะลดต้นทุนในการใส่มอเตอร์แล้วก็ใส่ไฟของเราลง
ครับ
เพราะว่าน้ำมันก็รวมกันเลย
รวมกันเลย คือบ่เฮ็ดฮอดอั่นสามแถวโลดครับ
บ่ได้ครับมันยาวโพด มันจะโหลดเกินไป
<laughs> ครับ
แม่นครับ เพราะว่านี่มัน มันต่างกันอยู่ที่สามสิบเซน
อืม
ข้างบนสมมติว่าร้อยหนึ่งข้างใต้ก็ที่ประมาณเจ็ดสิบ
ครับ เจ็ดสิบ
ประมาณนี้ครับ
ให้เพราะเฮ็ดต้องเฮ็ด slope นะครับ
มันต้องเฮ็ด slope ลงเพื่อให้น้ำมันไหลลง
มันจั่งสิ ครับครับเฮ็ดเอียงๆจักหน่อย
แม่น
อืม
ให้มันไหลช้ากว่านี้ก็บ่ได้ มันสิมีปัญหาแนวอื่น
ครับอ่ะถามเป็นความรู้พี่
ครับ
อันเนี้ยซื้อมาจากบาทเนี่ย
อันนี้ตลาดทั่วไปสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ต่อเส้นนะ
ต่อเส้นที่เขามีจักเส้นก่อนครับ
สองสอง สองเส้นนี่มันห้าร้อยเนี่ย
อ่าสองเส้นห้าร้อยหนึ่งสองสามสี่
แม่น หมดโต๊ะนี่สี่พันห้า
ห้าหกเจ็ด ชุดนี้สี่พันห้า
แม่น
รวมไอ้ขาไปครับเนี่ย
บ่ครับ เฉพาะตัวนี้เนี่ยสี่พันห้าเนี่ย
อ๋อ เฉพาะชุดอ่าชุดราง
ชุดล่างสี่พันห้า
สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วแต่เราเด้ อันนี้
แต่ว่าคันบ่ต้องเฮ็ดสิบสองก็ได้ก็สิบ่ต้องเฮ็ดยาวสิบสองเมตรก็ได้
เอา ซื้อเฉพาะตัวนี้ก็ได้ครับ
อืม
อันนี้เราก็ไปหาไม้ก็ได้
ครับใส่ไม้ใส่หยังก็ได้
ไม้ยูคาประมาณสองปี
ครับ
ไม้ไผ่ประมาณปีกว่า
อืมซื้อเหล็กเอาเลย
แต่ว่าสำคัญคือตัวพี่
อืม
แม่นสำคัญคือตัวนี้
ครับผม
เราก็ไปเฮ็ดเอาครับ ใส่ท่อ พี วี ซี ได้บ่ได้คือกัน แต่มันสิร้อน
อืม ผมว่าสิถามอยู่
ร้อน
ต่อ พี วี ซี มาเจาะเอาสิได้บ่
มันร้อน มันร้อน
อ๋อ
มันจะร้อนกว่า มันอมความร้อนกว่าตรงนี้
ครับ อืม
อันนี้
อันนี้เขาออกแบบมาแล้วเนาะ
แม่น
ครับ
ถ้าแบบว่ามีต้นทุนแหน่หน่อยหนึ่งเนี่ย ถามว่าหมดเนี่ย โรงหนึ่งเนี่ย พร้อมหลังคาพร้อมเนี่ย
ครับ
หนึ่งหมื่นบาท
อืมได้ของดีเลย
จบๆเลย
ครับ
ครับ หนึ่งหมื่นบาทนี้ได้หยังแหน่ เราก็พวกเหล็กนะ เหล็กพวกนี้เราไปซื้อมาเฮ็ดหลังคาแหน่
อืม ครับ
พวกขาโต๊ะขาหยัง แล้วก็อันนี้ก็สี่พันห้าเนาะ
ครับ
ที่ผมคำนวณเบิ่งนี่ประมาณหมื่นหนึ่ง
ครับ
ประมาณนี้ ต่อ ต่อ
เว้าเรื่องอั่นหลังคาเนาะอันนี้
ช้อน
สแลนบ่ครับสแลนขาวเนาะ
อ่า เป็นเป็นผ้า
<coughs> ผ้าใบ
ยู วี ครับ
ครับ
พลาสติก
กรองแสงใช้สำหรับกรองแสง
กรองแสงกรองแสงแม่น
อืม
กรองแสงแหน่ ฝุ่นหลายนี่
เราเราต้องใส่ประมาณเท่าใดครับความหนามัน
แล้วแต่งบ
ครับ
แต่ว่าถ้าให้ดีจริงๆแล้วปุ๊บเนี่ยมีงบหลายเนี่ยครับประมาณสองร้อยไมครอน
อืม
แต่ว่ามันก็สิหนักแน่
ครับ
อยู่นี่ใส่ประมาณร้อยห้าสิบ
ครับผม
ร้อยห้าสิบไมครอนร้อยหนึ่งก็ได้แต่ก็สิขาดเร็วแหน่หน่อย
ครับ
ประมาณร้อยห้าสิบกำลังดี
แล้วก็มีอิหยังก็สแลนดำ
สแลนดำห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้หน้าที่คือหยังครับนี่
พรางแสงหาที่พรางแสงใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
สำคัญบ่ครับ ครับ
ผักเขาบ่ฮ้อนหลายเขาก็บ่ใส่ก็ได้
แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนนี่น่าจะใส่เนาะ
ใส่ดีกว่า แม่น
ครับผม
ดีกว่าประมาณนี้
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีสุดหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดี
ครับ
แต่ว่าห้ามเกินนี้เกินนี้ผักจะยืดไปเลย
อืม อืม
ประมาณนี้ครับ
มีผลต่อการสังเคราะห์แสงนำ
มีมีการสังเคราะห์แสงมีมี
ครับผม สีเขียวได้บ่ หรือเฉพาะสีดำ
สีเขียวก็ได้แต่ว่ามันขาดง่ายด้วยล่ะ
ครับ อ๋อ
สีเขียวเนี่ยขาดสแลนเนี่ยที่ดีที่สุดคือสีเทา
ครับ
ในการปลูกผัก
อืม
ตามวิชาการ
ครับ
อาจารย์มหาลัยสอนเลย
ครับ
แต่ว่ามันขาดง่ายด้วยล่ะมันอยู่บ้านเขาอ่ะมันถึงแดดแล้วมันกรอบแล้วมันขาดเลย
อืม
สีเขียวแห้งขาดง่ายทนสุดคือสีดำก็เลยได้ใส่สีดำเนี่ย <laughs> หาง่ายพร้อมแม่น
ครับ หาง่ายพร้อม ปลูกไปทั้งหมด สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน
ใช่สี่สิบถึงสี่สิบห้าวัน
ก็จะ จั่งสิเก็บได้เนาะครับเนาะ อ่า พาย่างไปออกทางพู้นบัดนี้เรา ทางนั้นกำลังงามอยู่ อันนี้ประมาณจักมื้อครับนี่
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยตามอายุการเก็บนี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าวันเด้
พอไป อ๋อ ห้าสิบห้า
ใช่เพราะว่าฟินเลกับเรดโอ๊กเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าวันในการเก็บ
ครับ อืม
การขายแต่ว่าอยู่สวนเนี่ยบ่ได้จะต้องเก็บตั้งแต่สี่สิบมื้อเลย
ครับ
สี่สิบห้ามื้อเป็นต้นไปเพราะว่า
อันนี้พอเก็บไปนี่
พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้วครับพอแล้วครับบางส่วนก็พอแล้ว
อ๋อ ครับ
เพราะว่าอย่างที่หนึ่งเขาต้องให้มันหมุนรอบกับทางลูกสวนเขาให้ได้พร้อม
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาปลูกเก็บตามอายุได้เพิ่มเนี่ยคือผมไม่ได้มาจดว่าผักอายุประมาณเท่าไหร่เช่นผมจะรู้จักได้อ๋อนี่ผักนี่ประมาณอายุประมาณนี้
ครับ
ถ้าผักน้อยกว่านี้จะอายุประมาณนี้เดี๋ยว
อืม
ไม่ได้มาจดว่าแปลงใดอายุเท่าไหร่
ครับ
ประมาณนี้ครับ
บัดนี้เรามีเทคนิคจั่งใดให้มัน ให้มันงาม นอกจากการใส่ปุ๋ยมานำน้ำแล้ว เฮ็ดจั่งใดให้มันรสชาติดี ให้มันแซ่บจั่งซี้แหม
ปรับน้ำสม่ำเสมอ
ครับ
ฉีดยาสม่ำเสมอใช้เคมีภัณฑ์ในการฉีดยาดูแลให้ได้
ครับ
เพราะว่าหนึ่งกับพวกน้ำหมักอหย่างต่างๆพวกอ่าน้ำส้มควันไม้แน่พวกอหย่างต่างๆเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าแบบว่าผักมันน้อยอยู่ถ้าผักมันประมาณนี้เนี่ยพยายามใส่พวกอ่าชีวภาพดีกว่าเดี๋ยวต้นคนกิน
อืม ครับ อิหยังครับ ใส่หยัง
อ่าพวกชีวภาพพวกน้ำส้มควันไม้พวกอหย่างต่างๆนะที่มันแบบเป็น
อ๋อ ครับคิดว่าแม่นเคมี
เป็นที่ว่ามันเคมีอ่ะ
ครับ
จะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นไส้เฮาบ่ทันได้กินอ่ะกำลังเติบโตอยู่เนี่ยจะใส่เคมีเนี่ยบ่มีปัญหา
อืม
เฮาพยายามรักษาผัก
ครับ
ให้มันเป็นทรงรูปให้มันขายได้ก่อน
อืม
จะใส่เคมีภัณฑ์ก็ได้บ่มีปัญหาขออย่างเดียวแหละก่อนที่จะเก็บอ่ะหรือว่าก่อนที่เฮาสิ เอาไปขายประมาณจาก เจ็ดถึงสิบ วันจะ
ครับ
พยายามใส่เคมีภัณฑ์จะดีที่สุด
อืมอืม
เป็นยังไง
ชีวภัณฑ์
ชีวภัณฑ์
เช่นอิหยังเอ่อน้ำส้มควันไม้
น้ำส้มควันไม้ พวกอิหยังน้ำหมักอิหยังต่างน่ะ
อ๋อครับ
พวกประมาณนี้ครับ
น้ำยาน้ำยาสูบ <laughs> ลองเอาไปใส่เบิ่ง
เออ เพราะว่าจะ
แล้วเฮ็ดจั่งใดมันหวานหั้นนี่
อ่า ที่หวานได้ก็คือ ที่ผมใส่อยู่นะ เป็นฮอร์โมนนมสด
อ๋อ
ฮอร์โมนนมสด เอ็มร้อยนะ
ครับ
ผงชูรสแน่เห็นไหม
อืมนัวเลย
เนาะ
<laughs>
ประมาณนี้
ครับ
มันก็จะมีพวกฮอร์โมนนมสดเนี่ยแหละครับ
ครับ
แต่ว่าข้อเสียมันคือ มันจะเป็นคราบ
อืม
ฮอร์โมนนมสด แต่ว่าพยายามจากมือหนึ่ง
ครับ
สองมือ หลักๆเลยครับที่ใส่อยู่เขาจะปลูกกินเขาก็ปรุงเอาก็ได้ครับ
อืมอืม
รสชาติอยากได้กรอบกับเอ็มร้อย
อืม
อยากได้หวานกับฮอร์โมนนมสดนี่คือหลักๆเลย
ครับ
อยากได้รสชาติแบบใดได้หมดครับผักสลัด
อ่ะครับผม
ครับ
เดี๋ยวกลับไปหม้องเก่าพี่ท็อปกำลังเก็บแล้วก็สิไปจบอยู่หั้นเลยนะครับเนาะท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวจะไปเก็บต่อครับ
ครับ กลับมาหม้องเก่า
กลับมาเหมือนเก่าครับ
ที่นี่มื้อหนึ่งเราต้องเก็บหลายปานใดครับพี่ท็อป
มื้อนึงเนี่ยผมจะต้องเก็บผักอยู่ประมาณตีรวมๆแล้วประมาณสี่สิบถุงสี่สิบถุงประมาณร้อยยี่สิบโล
เฉพาะสวนเรานี่บ่
ใช่เฉพาะสวนเราเนี่ยแหละครับ
ร้อยยี่สิบโลโอ้หลายเติบอยู่ตัวคัน
ใช่ครับ ประมาณร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบโล
ร้อยยี่สิบประมาณสองโต๊ะ
ครับ
แต่เป็นแบบนี้สองโต๊ะประมาณนี้ครับร้อยยี่สิบ
สองสองโต๊ะยาวนี่
แม่นครับนี่ครับนี่คือโต๊ะโต๊ะนี่ประมาณหกสิบโลครับ
อืม ครับ
เอาเก็บประมาณโต๊ะแบบนี้แหละสองโต๊ะ
หนึ่งโต๊ะหกสิบโล
ใช่ประมาณนี้ครับที่เก็บอยู่สวน
ครับ ราคาณมื้อนี้ราคาจักบาท
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบบาท
ถุงละสองร้อยสิบบาท
ถุงละสองร้อยสิบบาทถุงหนึ่งจักโล
ใช่ราคา สามโลครับ
ครับ
ถุงละสามกิโลเก็บอยู่นี่คือไปส่งแม่ค้าแม่ค้าสลัดโล
อืม
ครับ
ครับ เป็นเงินจักบาทฮะนี่มื้อนี้
อะไรครับพี่
มื้อหนึ่งหนึ่งวันจากสวนเราเนี่ยเป็นเงินจักบาทต่อมื้อ
หนึ่ง ร้อยร้อยยี่สิบคูณเจ็ดสิบนะพี่
เป็นเงินจักบาทพี่
ประมาณแปดพันนึงนะ
แปดพันต่อมื้อเลยบ่อ๋อ
คิดว่า คร่าวๆครับคร่าวๆงานคร่าวๆประมาณนี้
ครับ อันนี้เฉพาะอันนี้แม่นบ่ครับหรือว่าทั้งหมดของสวน
เฉพาะอันนี้ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันก็มีของที่อื่นเขามานำครับ
ครับเอาคันตีรวมๆล่ะมื้อหนึ่งเก็บประมาณจักโล
สี่ร้อยครับ
ฮะสี่ร้อยโล
ประมาณ ใช่ครับสี่ร้อยโล
เอาแสดงว่าพี่ท็อปก็มีของหม้องอื่นอีกตัวคัน
มีหม้องอื่นพร้อม
นอกจากหม้องนี้
แม่นครับมีหม้องอื่นพร้อมครับ
สี่ร้อยกิโล
ใช่ประมาณสี่ร้อยโล
เอ่อราคาจักบาทประมาณเจ็ดสิบ
ก็จะลดรอนลงมาถ้าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบบาท
อ๋อมันราคามันบ่คือกันเนาะ
ใช่ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ก็จะเป็นหก
หกสิบ
หกสิบบาท
ใช่หกสิบบาท
หกสี่ยี่สิบสี่พันมื้อละสองมื้อตัวคัน
ประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้อาทิตย์หนึ่งประมาณสี่มื้อ
ครับ
ประมาณสี่มื้อครับ
เขาบ่ได้เก็บซุมื้อ
มันจะต้องมันก็ต้องวนลูปออกอย่างเช่นเขาเก็บมื้อนี้ส่งมื้ออื่นเก็บมื้อนี้ส่งแลงจั่งซี้
อ๋อ อ๋อ
มันก็ต้องวนออกกันเป็นหยังเขาจั่งสี่ร้อยรถมันได้สี่ร้อย
ครับ อ๋อ
รถที่ขนส่งมันได้สี่ร้อยกิโลก็เลยประมาณนี้
ครับแต่คันได้จักแปดร้อยนี่ก็สิเก็บมาเด้อเนาะ
บ่ได้ หนัก ประมาณนี้ครับ อันนี้แล้วแล้วครับ นี่จะเป็น
อืม ครับ
ประมาณสามกิโล
จั่งซั้นก็แสดงว่าเว้าเป็นต่อมื้อบ่ได้ มันต้องเป็นต่ออาทิตย์
บ่ได้ ต้องเป็นอาทิตย์ใช่
หรือต่อเดือน
ต่ออาทิตย์
อ๋ออ้าว ถ้าคันเป็นเดือนล่ะครับพี่
ถ้าเป็นเดือนเนี่ยจะยืนพื้นอยู่ประมาณเก้าหมื่นแสนจั่งซี้ประมาณนี้ครับ
อืมอ้าวบ่บ่หมายถึง
ประมาณนี้
อั่น จำนวนไหม
จำนวนบ่
กิโล
สองตันห้าสามตัน
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับ ต้องเฮ็ดให้ได้เดะ
อืม
แต่ว่าก็ต้องมีบวกลบขึ้น
ครับ
สามตันสี่ตันก็มี
ครับ
แต่ก็รวมรวมกัน
อืม
บางทีมันก็มีแบบอ่าราคาถูกแหน่ ราคาสูงแหน่ บางโตจั่งซี้ครับ
อืม ครับ
มันเราก็บ่ได้ขายแต่ผักสลัด มันมีหลายโตเหมือนกันประมาณนี้ครับ
ครับ อืม ถัวเฉลี่ยหักลบ เดือนจักบาท
ประมาณแสน ประมาณแสน
แสนแสนกว่าบาทเออครับ
เก้าหมื่นแสนประมาณนี้ครับหักลบเรียบร้อย ค่าหลายค่า ค่าขนส่ง ค่า
อืม
ทีมงาน ค่าคนขับ หลายหลายค่า
ครับ
ทั้งค่า
ต้นทุนส่วนหลักไปอยู่หม้องใด
ขนส่ง
ครับ
ขนส่งค่อนข้างที่จะแบกรับน้ำหนักหลายมากๆเลย
อ๋อ
เพราะว่าขนส่งอ่ะ คันหนึ่งอ่ะ เติมน้ำมันอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละหมื่นถึงหมื่นสอง
ครับ โอ้
แล้วก็ประมาณหกเดือนอ่ะ มันจะต้องค่ามีค่า maintenance เอาง่ายๆคือเดือนหนึ่งอ่ะ ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อืม
คันหนึ่งต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หกเดือนต้องเปลี่ยนยาง
ครับ
ต้องเปลี่ยนยาง ต้องเปลี่ยนยางหลังออก เปลี่ยนยางหลังสองรอบ เปลี่ยนยางหน้ารอบนึง พวกปุ๋ยพวกหยังเนี่ย มันเราสามารถเข้าใจกับมันแล้ว เราสามารถปรุงเองได้ทุกอย่างคือดูแลเองได้แล้ว
อืม ครับ
บ่ได้มีปัญหา แต่ว่าปัญหาคือค่าขนส่ง
การขนส่ง <chuckles>
เพราะว่าผักอยู่นี่ราคาค่อนข้างถูก
อา ครับ
แล้วก็ไปแบกค่าขนส่งเท่าเดิม
แล้วจั่งขายหน้าสวนพี่ท็อปขายจักบาท จั่งเอาตัวนี้ก็ได้นะ
โอ้ขายหน้าสวนนี่ขายไปเลยครับต้นละสิบบาท
ต้นละสิบบาท
แม่นเอาเลยครับ
อืม
ให้คนได้กิน
ผมไปซื้ออยู่นำตลาด อิหยังเกาะ สาม
สามต้นห้าสิบ
สามต้นห้าสิบ
นี่สามต้นห้าสิบประมาณนี้
ประมาณนั้น อืม เพิ่นก็ไปทำกำไรอะเนาะ
แม่นมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราปลูกให้คนกินอยู่บ้านนำ
ครับ ครับ
เฮ็ดกินพร้อมทำบุญนำ
อืม ๆ
ทำบุญก็ไปดุ
ครับ
ทำบุญนะ เพราะว่างานอยู่นำบ้านจั่งซี้เราก็เอาไปให้เทื่อละหกเจ็ดโลจ
ครับ
ั่งซี้ครับ จะเป็น
แล้วผู้ใดมาซื้อหรือเราไปขายไส
อ๋อผมขายออนไลน์เลยครับ แต่กี้ผมก็ขายออนไลน์กัน
อ๋อ
แต่กี้ผมก็โพสต์เพจขายแม่นบ่ พี่รอบนี้ผมมีผักนะ
อืม
พี่เอาบ่ เขาเจ้าก็ได้เอา มันมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าผูกกันมาเรื่อยๆแม่นออนไลน์เลย
ครับ เริ่มต้นน่ะมาจากออนไลน์ ทีนี้เพิ่นมารู้ว่าเราผลิตหรือว่าเราปลูก
แม่น
เพิ่น เพิ่นก็มาซื้อซ้ำ
แม่นครับผม
อ๋อครับ
นี่คือเริ่มต้นจุดเริ่มเริ่มต้นเลยคือออนไลน์เลย
ครับ อืม
เลยปลูกไปเรื่อย ปลูกแหน่ แจกแหน่
ครับ
แต่ว่าส่วนมากคือผม แต่ว่าผมบ่ได้คิดคือหมู่ไง ผมปลูกรอบนี้ก่อน อันนี้ได้เท่านี้ปึ๊บ แล้วผมก็ปลูกแปลงถัดไปถัดไปต่อไป คือวนก็ได้ตลอด
อืม ครับ
หมดก็เซา
อืมๆ
ประมาณนี้
อะ ถ้าท่านผู้ชมที่เบิ่งคลิปอยู่นี่อยากมา
ค่ะ
ซื้อผักนำพี่ท็อปเนี่ย อยากมาเป็นลูกค้าพี่ท็อปเนี่ย
โอ้มาได้เลยครับ มาได้เลยครับผม
ติดต่อช่องทางใดครับ
สวนผักคุณแม่รัตดา ฟาร์มผักไฮโดรโปนิก
ครับ
ครับผม อ่า ซึ่งฟาร์มผักคุณแม่รัตดานี่จะตั้งอยู่ บ้านโนนหัวนาเทศบาลตำบลโนนสะอาดอำเภอศรีบุญเรือง
ครับ อืม
จังหวัดหนองบัวลำภูนี่คือมาโดยตรงครับสวนเนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอศรีบุญเรืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลโดยประมาณ
ครับ เข้ามาได้เลย
ครับ เข้ามาได้เลยครับไม่ต้องห่วง
หรือว่าสิปักหมุด
ครับหรือว่าปักหมุดในอ่าแมปมาก็ได้ครับคุณแม่ระดาฟาร์มผักไฮโดรโปนิกครับ
ครับ
หรือว่าจะโทรมาโดยตรงก็ได้ครับเป็นเบอร์ศูนย์
อืม
เก้า ห้า สี่ สอง สี่ สอง สาม สี่ หนึ่งครับประมาณนี้
ครับ ถ้าอยากมาซื้อผักนี่ก็มาได้เลย
มาได้เลยครับ
หรือสั่งออนไลน์ก็ได้
มาเล่นก็ได้ครับ <laughs> ครับผมมาเล่นก็ได้ครับผมประมาณนี้
ครับ อ่ะครับผม
ครับผมก็นะ
อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังสนใจเรื่องการปลูกผักหรือว่า
ครับ
อยากได้ผักสดๆไปขายหรือว่าไปกินก็ลองติดต่อพี่ท็อปเข้ามานะครับเนาะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
รายละเอียดก็ตามที่พี่ท็อปแจ้งนั่นละ
ครับ
ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ท็อปเด้อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับที่ พาชมในสวนแล้วก็
ครับที่มา
แบ่งปันเทคนิคการปลูกการดูแลผักนะครับเนาะ
ได้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
อ่ะสุดท้ายเฮาสวัสดีท่านผู้ชมนำกันครับพี่ สวัสดีครับ